ตกไปที่ตาตุ่มว้ายที่ไหน คือ เอ้ยโอ้ยเราตายแน่เลยโอ้ย
ใจ มันอยากจะบอกให้รู้ อยากจะบอกทุกเช้า แต่จะพูดอย่างไร ว่ารักเธอ บางทีมันพูดไม่ออก บางทีมันบอกไม่ถูก
บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยความอบอุ่นและจริงใจ
ก็มีบ้าง <laughs> ที่เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าบอกได้ดีกว่า
ช่วยลดรอยสะดุดที่จุดสัมผัสคราบ นีเวียครีมเนื้อครีมขาวบริสุทธิ์เข้มข้น เพื่อผิวที่คุณไม่อยากให้มีจุดสะดุด นีเวียครีมทุกวัน ทุกคนต้องรีบเมื่อถึงเวลาของดาลี่ยาสีฟันที่มีทุกอย่างดีเหมือนเดิม ฟองสดชื่นให้รสหอมเย็นซ่าชื่นปาก ฟองสะอาดให้ฟันขาวสะอาดแข็งแรงพร้อมฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุ
ลอรี่นะจ๊ะ
ดาลี่ดีเหมือนเดิม พาเรตซิลเวียจานกระเบื้องขอบทองลายช่อชมพูหรูซิลเวียขายคู่ดาลี่ขนาดครอบครัวพิเศษ43 บาทเท่านั้นวันนี้ถึง30 พฤศจิกายนนี้ ดาลี่ดีเหมือนเดิม แฟบแจกฟรีกระเป๋าแฟบแสนกลมูลค่า65 บาทเป็นกระเป๋าหมอนข้างคู่ใจบอลลูนลอยน้ำส่งฝากล่องแฟบพร้อมสแตมป์7 บาทมาที่ตู้ปน622กรุงเทพ10501หมดเขต31 ธันวาคม
Clairol Anti-Dandruff
เข้มแข็งทว่านุ่มนวลเพราะมี zinc pyrithione และ conditioner เพื่อผมนุ่มหอมไม่มีรังแคไม่คันศีรษะ Clairol Anti-Dandruff แชมพูขจัดรังแคเพื่อผมหอมนุ่มสวยทุกวัน
เยอะดี
จุใจ ยำยำจัมโบ เยอะดีจุใจ
หยิบยำยำ
สำหรับผู้ชายที่ไม่เหมือนใครเช่นคุณ Tomgii เพื่อนใกล้ชิดของชายทุกวัย
ผู้ชายกับสำลีเช็ดหน้า ดูตลกเหรอครับ แต่ว่าดูสิ่งสกปรกจากสำลีชุบซีบรีซนี่สิครับ ไม่ตลกเลย ทั้งที่ผมเพิ่งล้างหน้ามาแท้ๆ ผู้ชายก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของผิวสะอาดได้นะครับ
ต้องลองสิคะ ถึงจะรู้ว่าแตกต่าง
ผงซักฟอกแอทแทกเท่านั้นที่มีพลังไบโอแทคแทรกลึกขจัดคราบสกปรกในทุกอณูเส้นใยผ้าได้หมดสิ้น
ขาวสะอาดกว่าจริงๆค่ะ
แอทแทคเพียงช้อนเดียวผ้าขาวจนคุณตะลึง
ดีใจค่ะที่เป็นผู้หญิง
แชมพูและครีมนวดปรับสภาพผมสูตรอ่อนละมุน ผสมพฤกษาสมุนไพร ถนอมและปรับสภาพผมของคุณให้สวยยิ่งขึ้นอย่างที่คุณต้องการ ความงามอีกระดับสำหรับผมคุณ สวมสไตล์กรีกรายกับ Triumph Starlight ชุดชั้นในดีไซน์แฟชั่น ให้รู้แปลกตาจับใจสาวสมัย Triumph Starlight มั่นใจทุกรูปแบบ สัมผัสแฟชั่น สัมผัส Starlight จาก Triumph Triumph เราคือแฟชั่น
เมื่อถึงเวลาเลอะเลอะร้อนร้อน
ความสะอาด เปิดความชุ่มชื่นหอม
ด้วยระบบ reseal เปิดและปิดสนิท มีเซลโฟลเรื่องเลอะเรื่องร้อน เรื่องเล็ก
สีโจตันสู่สุดพรมแดนแห่งสี สีโจตันทาสีสดใสให้ชีวิต
กาแฟช่างหอมมันตั้งแต่วันที่พบเธอชาถ้วยนั้นฉันละเมอเมื่อมีเธออยู่ข้างในโกโก้หวานหอมกรุ่นอยากให้คุณรู้จักเธอไว้
คูซ่าครีมเทียมรสมันข้นของคนกาแฟ
กระทิงแดงแจกโชคทั่วไทยแจกให้ถึงที่ผู้โชคดีได้รถคันที่ 18 จากฝากระทิงแดงคือคุณประเสริฐศรีสังสุขปทุมธานี รางวัลอีกมากยังรอคุณอยู่หมดเขต 8 มีนาคมศกหน้ากระทิงแดงแน่นอนกว่า
This is my beautiful day. But when you say Say, say, say that you love me. Oh my.
หัวเราะกับด้านเบาๆของชีวิต กับโกไลท์เบียร์
ธุรกิจเป็นไงครับ
โอ้ยวุ่น เสร็จที่หาดใหญ่ต้องไปประชุมที่นิวยอร์ก
แต่ผมว่าจะอยู่ต่อ เป็นสมาชิก Exclusive Golf Club เลยพาครอบครัวมาด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าธุรกิจกับความสุขของครอบครัว เดินเคียงคู่กันได้ Exclusive Golf Club รอคุณเป็นสมาชิกอยู่วันนี้
ซักผ้าด้วยมือแม่บ้านทั่วไทยวางใจบรีส
ยังไงยังไงก็กลับมาใช้บรีสรู้สึกมั่นใจยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ซักด้วยมือ ฟองต้องมากแบบบรีสถึงจะสะอาด
คราบสกปรกหมดเกลี้ยง เนื้อผ้าไม่เสียค่ะ
ผ้าขาวสะอาด ผ้าสีก็ไม่หมองค่ะ
เทียบราคาซักต่อครั้งบรีสคุ้มค่าค่ะ
ที่สำคัญไม่ใช่ดูสะอาดอย่างเดียว ดมยิ่งสะอาดมั่นใจค่ะ
บรีสเข้าใจถึงการซักผ้าด้วยมืออย่างแท้จริง
ผิวนุ่มอ่อนเยาว์เช่นนี้ด้วยจอห์นสันเบบี้โลชั่น
คุณหาสิ่งที่ทำชีวิตให้อยู่สบาย อุ่นใจได้กว่าเดิม พลิกชีวิตเพิ่มชีวา พลิกหาในสมุดหน้าเหลือง
อาหารธรรมดาธรรมดา
เหยาะด้วยซอสหอยนางรม หอมอร่อยถูกใจ
ใช่ หอมอร่อยจากหอยนางรมแท้
ถูกใจคุณแม่และเราทุกคน
ซอสหอยนางรมสูตร 5 ดาวตราโลตัสหนึ่งในครอบครัวซอสคุณภาพโลตัส
พาต้า ฉลอง 15 ปี ซื้อสินค้าทุก 100 บาท รับคูปองชิงโชคร่วมรายการได้ทันที แจกตามนัด 150 รางวัลทุกเดือน ทั้งรถและบ้าน แจกสลับกันตลอดรายการ แจกคับคั่ง 1,500 รางวัลส่งท้าย รวมทั้งตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกง กรุงเทพแวนคูเวอร์ รวมมูลค่าเกือบ 5 ล้านบาท วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้
ไม่มีปัญหาถ้าเป็นโตโต้ โตโต้สวยสนิทไม่กวนใจ
โลดแล่นไปบนเส้นทางที่ท้าทายของวัยนี้ แล้วอร่อยกับนมสดโฟร์โมสต์ UHT สดและมัน <laughs> อย่างมีสไตล์
หยุดหลายวันเนี่ย ครูคงคิดถึงพวกเธอมาก ๆ เลย
ครูครับ วันหยุดนี้
เพื่อให้เธอคิดถึงครูบ้าง เอาการบ้านไป 20 บท
ดีโกดิน อมบรรเทาอาการเจ็บคอ
กระเบื้องสวยของคุณวันนี้แกร่งพอหรือยัง ดูราเกรส กระเบื้องปูพื้นคุณภาพจาก UMI
ชุดสวย ชุดหรู ชุดหรูชุดสวย ก่อนสวย ก่อนหรู อยู่ที่รีดรีดก่อนรีดฉีดฉีดอะไร ชุดฝ้ายชุดลินินชุดไหม สวยเรียบจับใจ
Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. Yeah, I wanna know, have you ever seen?
อากิระ ยอดมินิสปอร์ตจากซูซูกิ ซูซูกิชื่อนี้คุณมั่นใจ
ให้ผมคุณสวย ให้ผมคุณเท่ อยู่ทรงอย่างมีสไตล์ทุกที่ทุกเวลา ด้วยหวีสเปรย์ไฟนอลเน็ตด้านหนึ่งใช้หวี อีกด้านหนึ่งใช้เติมไฟนอลเน็ตพร้อมหัวฉีดสเปรย์ได้ในตัว ฟรีเมื่อซื้อไฟนอลเน็ตวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2533
ชมความงามน่ารักและความสามารถพิเศษที่น่าประทับใจของสาวน้อยจากทั่วสหรัฐอเมริกา ในการประกวดนางงามวัยรุ่นสหรัฐประจำปี 1990 คืนวันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคมนี้ 4 ทุ่ม 15